โอ้นี่ค่ะ ดูแก้วมังกร มันเลื้อยขึ้นต้นมะพร้าวโอ้สุดยอดเลย คู่ด้วยโอ้ยมะพร้าวสูงขนาดไหนอ่ะ โอ้โห นู่นค่ะ สูงยอดยอด ยอดมะพร้าวขึ้นไปพันลูกมะพร้าวอีกโอ้โห ตาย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  แก้วมังกร ดูค่ะ อือหือ นู่นค่ะยอดมะพร้าวเลย ดูความสูงโอ้โห จะสูงไปไหนเนี่ย โอ้โห ดูแก้วมังกร ตาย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  โอ้ ต้นมะพร้าวอย่างสูงดูโอ้โหเลื้อยขึ้นไป โอ้มังกรจริงๆเลย ใครไม่เคยเห็นมังกรมาดู โอ้โห อู้สูงมากสูงมาก ต้นแก้วมังกร โอ้เป็นมังกรจริงๆเลยมังกรคู่ด้วย อุ้ย นู่นต้องแงน โอ้โห